สวัสดีครับผม สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับคณิตศาสตร์ระดับมัธยมต้นครั้งที่ 4 นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาเรียนเรื่องของอัตราส่วนแล้วก็ร้อยละนั่นเองนะครับอย่าเรียกว่าเรียนเถอะเนาะเป็นการมาทำโจทย์นะครับผมเหมือนใครที่เรียนมาแล้วนะครับ ก็เป็นการทบทวนความรู้ไปด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เรียนนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเข้าไปดูในโจทย์นั้นๆเลยนะครับ เพราะว่านะครับในความคิดของเราเนาะ พี่คิดว่านะครับคณิตศาสตร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้เนื้อหาอะไรมากมายนะครับ ไปดูที่โจทย์เอาเลยดีกว่าเนาะนะครับ ในสำหรับของมัธยมต้นนี้นะครับ แต่ว่าส่วนไหนที่เป็นความรู้ที่เราต้องรู้จริงๆนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องจำให้ได้นะครับ พี่ก็จะเข้าไปบอกในลักษณะของเป็นตัวโจทย์นั้นๆเลยนะครับ ว่าโจทย์นี้นะครับเป็นเรื่องของอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ซึ่งนะครับดังนั้นเนาะวันนี้ก็จะเป็นการเรียนแยกเรื่องวันสุดท้ายนะครับผมส่วนอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวจะเป็นการมาตะลุย O-NET กันนะครับผมซึ่งจะเป็น O-NET ของปีล่าสุดนะครับผมก็คือปีก่อนหน้านะก็คือปี 62 นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันในอาทิตย์หน้านะครับผมแต่สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูเรื่องของอัตราส่วนแล้วก็ร้อยละกันก่อนนั่นเองนะครับผมช่วงนี้หลายๆคนก็อาจจะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับผมดังนั้นใครที่กำลังจะเรียนเรื่องนี้นะครับผมหรือว่าใครที่เคยเรียนผ่านมาแล้วนะก็มาลองทบทวนความรู้กันได้นะครับผม นะครับในข้อแรกของเรานะครับผมจะเป็นโจทย์นะครับจะกำหนดสัดส่วนมาให้นะครับผม ซึ่งสัดส่วนนี้นะครับเราอาจจะเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนแบบนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งตอนนี้มันเป็น 4 ส่วน a นะครับเท่ากับ 0.1 ส่วน 2 ใช่ไหมครับหรือนะครับถ้าเป็นอัตราส่วนใช่ไหมเขาอาจจะเขียนเป็น 4 ต่อ a นะครับผมเท่ากับ 0.1 ต่อ 2 ทำนองนี้นะครับซึ่ง 2 ตัวเนี้ยมันก็มีความหมายเหมือนกันหรือว่าเป็นตัวเดียวกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเจอในรูปแบบของอัตราส่วนแบบนี้ถ้ามันบอกเท่ากันนะครับแนะนำให้เอาไปเขียนเป็นเศษส่วนจะคำนวณง่ายกว่านั่นเองนะครับ เวลาเป็นเศษส่วนทำไงพี่นะเรานะครับจะเห็นว่าเวลาเรามันเท่ากันแบบนี้ใช่ไหมปกตินะครับเวลาเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนนะเราจะใช้การคูณไขว้ขึ้นไปใช่ไหมครับผมดังนั้นเราก็จะได้เป็น2คูณ4เป็น8เท่ากับ 0.1 คูณกับ a ก็ได้ 0.1a ถูกไหมครับผม ทีนี้นะครับเราเนี่ยอยากจะทำให้ 0.1 มันหายไปเราก็ต้องคูณอะไรครับ คูณ 10 เข้าทั้งสองฝั่งถูกไหมครับผมก็จะเท่ากับ 0.1a นะครับคูณกับ 10 นะครับฝั่งซ้าย8คูณ10 ก็ได้ 80 นะครับฝั่งขวา 0.1 คูณกับ 10 ก็ได้เป็น 1 ใช่ไหมครับ1คูณกับ a ก็เหลือเพียงแค่ a ตัวเดียวนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราได้ a มาแล้วว่าเป็น 80ทีนี้ไปหา b ต่อนะครับ b ก็จะเป็นนะครับ5ส่วน4เท่ากับ b บวก2ส่วน b นะครับซึ่งในที่นี้นะขอไม่เขียนให้ดูแล้วนะครับเราจะไปคำนวณกันในรูปแบบของเศษส่วนเลยนะนั่นก็คือคูณไปแบบนี้นะครับผมก็จะเป็น 5b นะครับมีค่าเท่ากับ 4b บวก8นั่นเองนะครับผม เรานะครับจากแก้สมการเราก็ต้องย้ายตัวแปรไปหาตัวแปรใช่ไหมครับก็จะเป็นย้ายจากบวกนะครับผมมาเป็นลบ 4b นะครับมีค่าเท่ากับ8ดังนั้นเราจะได้ b เท่ากับ8นั่นเองนะครับเขาถามหาอะไรโจทย์ถามหา a บวก b ใช่ไหมครับดังนั้น a บวก b ของเราก็คือ80บวก8เท่ากับ88นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อคอควายนั่นเองนะครับเห็นไหมว่านะครับโจทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายถึงง่ายมากๆเลยนะครับผมถ้าเราเนี่ยรู้ concept นะครับว่า มาในลักษณะแบบนี้เราจะต้องไปทำต่ออย่างไรนั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นว่าเนี่ย สองตัวเนี่ยนะครับมันคือ concept เดียวกันเลยนะนั่นคือคูณไขว้นะครับผมเพื่อเอาไปแก้สมการต่อนั่นเองใช่ไหมนะครับถ้าเรารู้เทคนิคแบบนี้แล้วนะครับเพียงแค่ครั้งเดียวหรือถ้าเราจำได้เพียงแค่ครั้งเดียวแล้วนะครับครั้งต่อไปที่เราเจอเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็วแน่นอนถูกไหมครับ นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อต่อมานี้นะครับผมจะเป็นเรื่องของอัตราส่วนนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเราเนี่ยเจออัตราส่วนแบบนี้นะครับเราจะบอกได้ว่า มันเป็นอัตราส่วนที่ใช้หน่วยเดียวกันนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในนี้นะครับผมเขาบอกว่าในผังเนี่ยวัดได้5เซนใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าในผัง1เซนนะครับของจริงก็คือ 200,000 เซนติเมตรนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยรู้สึกว่าหน่วยมันค่อนข้างที่จะ ต่างแบบเขาเรียกว่าไงคือตรงเนี้ยนะครับเลขมันเยอะเกินไปใช่ไหมดังนั้นนะครับเราจะมาลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับว่า ในส่วนของ 200,000 เซนติเมตรนะครับผมเราจะแปลงเป็นอะไรได้บ้างนะครับ เปลี่ยนจากเซนติเมตรไปเป็นเมตรเนี่ยนะครับ1เมตรเท่ากับกี่เซน1เมตรเท่ากับ100เซนถูกไหมครับผม ดังนั้นนะครับถ้าเรานะครับจะเปลี่ยนจาก100เซนติเมตรให้เป็น1เมตรนะครับนั่นก็คือเกิดจากการหาร100นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผม เราก็จะเอา100มาหารนะครับให้มันเหลือหน่วยเมตรนั่นเองนะครับก็0ตัดไป2ตัวนะครับจะเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลืออยู่2000นะครับหรือ 2,000 เมตรนั่นเองนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนาะว่า 2,000 เมตรนั่นคืออะไร นั่นคือ2กิโลเมตรนั่นเองใช่ไหมครับผมนะเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เราจะได้อัตราส่วนใหม่แล้วนะครับว่าถ้าเป็น1เซนติเมตรนะครับผมจากที่มันต่อ 200,000 เซนติเมตรนะครับเราจะบอกว่า1เซนติเมตรต่อ2กิโลเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในผังเราวัดได้5เซนติเมตรนะครับดังนั้นของจริงจะยาวกี่กิโลเมตรนะครับก็จะจาก1ต่อ2ใช่ไหมครับเราก็จะเอามาคูณ5เข้าทั้ง2ฝั่งนะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ5เซนติเมตรต่อ10กิโลเมตรเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อกอไก่นั่นเองนะครับผมง่ายอีกแล้วนะครับเห็นไหมว่าไม่ได้ยากเลยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจริงๆแล้วนะเราอาจจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ นั่นก็คือทำแบบตรงๆไปเลยใช่ไหมครับทำยังไงเนาะก็นะครับเราบอกว่าเราวัดได้5เซนใช่ไหมดังนั้นนะครับของจริงนะครับเราก็จะอยู่ที่1ล้านถูกไหมครับ1ล้านอะไรเอ่ย1ล้านเซนติเมตรด้วยใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต้องเอามาหาร100เพื่อเปลี่ยนเป็นเมตรแล้วก็ไปหาร 1,000 เพื่อเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรนั่นเองนะครับผมหรือถ้าใครรู้นะครับว่าอะไร1กิโลเมตรนะครับผมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 100,000 เซนติเมตรนะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนได้ทันทีเลยนั่นเองเนาะ100,000มาจากไหนนะครับ100,000ก็มาจาก100นะครับที่แปลงจากเซนติเมตรไปเป็นเมตรนะครับแล้วก็อะไรจากเมตรนะครับแปลงไปเป็นกิโลเมตรก็คืออะไรครับคือ 1,000 นะครับผม 1,000 คูณ 100 ก็ได้ 100,000 ออกมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ10กิโลเมตรเท่าเดิมนะครับผมไม่ว่าจะใช้วิธีการไหนคิดก็ตามนะมันก็จะออกมาเป็นแบบเดิมนะครับผม ข้อต่อมานะครับผมพื้นที่จริงของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า15ตารางกิโลเมตรนะครับผมนะครับเขาบอกว่าด้านกว้างของ15กิโลเมตรตารางกิโลเมตรนะครับผมมันคือ3กิโลเมตรนะครับดังนั้นถ้าบอกว่ากว้างเท่ากับ3กิโลเมตรแล้ว ยาวเนี่ยจะยาวเท่าไหร่เอ่ย3คูณอะไรได้15ใช่ไหมครับผมเพราะว่าอะไรพื้นที่สี่เหลี่ยมใช่ไหมมันคือกว้างคูณยาวใช่ไหมครับผมพื้นที่เท่ากับ15เนาะแต่บอกไปแล้วว่ากว้าง3เพราะฉะนั้นอีกด้านก็ต้องเป็น5กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าใช้มาตราส่วน1ต่อ 200,000นะครับในผังนี้นะครับจะเป็นผัง ตารางกี่ตารางเซนติเมตรนั่นเองเนาะอันดับแรกนะครับเรามาแปลงความกว้างกับความยาวจากกิโลเมตรให้เป็นเซนติเมตรโดยผ่านมาตราส่วนนี้ก่อนนะครับผมนะครับเขาบอกว่าฝั่งซ้ายเนี่ยคือฝั่งที่น้อยใช่ไหม นะครับผมกับฝั่งขวาเนี่ยเป็นฝั่งที่มากส่วนมากนะครับผมฝั่งขวามันจะคือของจริงถูกไหมซึ่งตอนนี้ของจริงเราเป็นหน่วยกิโลเมตรถูกไหมครับแต่ว่าอะไรครับ ในผังเราเป็นเซนติเมตรทั้งคู่นะครับในมาตราส่วนดังนั้นเราต้องแปลงจาก 200,000 เซนติเมตรนะครับใช้เป็นกิโลเมตรนะครับซึ่งเมื่อกี้เราบอกแล้วใช่ไหมครับว่าอะไรครับ1กิโลเมตรเท่ากับเท่าไหร่ครับข้อเมื่อกี้ที่เราหามา 100,000 เซนติเมตรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับผมเราจะได้ว่า1เซนติเมตรในข้อนี้นะครับผมก็คือ2กิโลเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผม3กิโลเมตรในของจริงเนี่ยจะยาวเท่ากับเท่าไหร่ในแผนผังนะครับจะยาวเท่าไหร่ยาวๆกี่เซนติเมตรนั่นเองเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเราลองเขียนกลับกันดูนะครับว่าเป็น2กิโลเมตรนะครับผมต่อ1เซนติเมตรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น1กิโลเมตรจะต่ออะไรเอ่ย ก็ต่อ1/2เซนติเมตรนั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น5กิโลเมตรนะครับผมนั่นก็คือ5/2เซนติเมตรนะครับหรือ5/2หรือ5หาร2ก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 2.5 เซนติเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออะไรเอ่ย ได้2จุดขออภัยนะ อันนี้พี่คิดของ 5 กิโลเมตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นของความยาวนี่เนาะ จะได้เป็น 2.5 เซนติเมตรนะครับผม ส่วนความกว้างนะครับผม มันคือ3เซนติเมตรใช่ไหมไอ้3กิโลเมตรใช่ไหมครับ ดังนั้นก็นะครับเป็น5ไม่ใช่5เนาะ3ส่วน2เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นก็ได้เป็น 1.5 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ กว้างนี้ก็คือกว้าง 1.5 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมเขาถามหาพื้นที่ที่จะใช้ในการวาดผังนะครับ หรือว่าพื้นที่จริง ในผังนะครับกี่เซนติเมตรนั่นก็คือเอา 1.5 ไปคูณกับ 2.5 นั่นเองนะครับ หรือเอา 15 ไปคูณกับ 25 นะครับ จะได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับ จะได้ 375 ใช่ไหมครับ มีจุดทศนิยมกี่ตัว 2 ตัวหรือ 2 ตำแหน่ง ดังนั้นก็จุดลงไปนะครับ ก็จะได้เป็น ตารางเซนติเมตรหรือเซนติเมตรกำลัง2นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ 3.75 นั่นเองนะครับผมไม่ได้ยากเลยใช่ไหม ข้อต่อมานะครับผม 5% ของ 20,000 คือ A นะครับ เพราะฉะนั้น A จะมีค่าเท่าไหร่ 5% คืออะไรครับ คือ5ส่วน100นะครับ คูณกับ 20,000 ใช่ไหม นะครับก็0ตัดไป 2 ตัว นะครับ ก็เหลือ 200 คูณกับ 5 เป็น 1,000 นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเขาบอกว่าอะไร b เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็คือ b ส่วน100ใช่ไหมครับ คูณใช่ไหมครับ ของคือคูณกับ 500 เนี่ย นะครับ จะได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 450 นะครับผม เพราะอะไรเนี่ยนะครับ อ่านโจทย์ดีๆนะ มันบอกว่า 450 เป็น b เปอร์เซ็นต์ของ 500 นะครับ ดังนั้นเนี่ย นะครับ b เปอร์เซ็นต์ของ 500 ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 450 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ย้ายข้างนะครับ ให้เหลือแค่ b นะครับ 450 ไว้เหมือนเดิมนะครับ จากหารย้ายขึ้นไปเป็น คูณนะครับผม จากคูณย้ายลงมาเป็นหารนะครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ตัดไป 0 2 ตัวนะครับ เอา 5 ไปตัดนะครับ เหลือ 90 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ b ก็จะได้เป็น 90 นั่นเองนะครับเราได้ 2 ตัวแล้วใช่ไหม A แล้วก็ B นะครับ ต่อมานะครับผม เหลือนะครับว่า C ใช่ไหมก็บอกว่า 2,000 เนี่ยเป็น 5% ของ C นะครับ ก็คืออะไรครับ 2,000 นะครับ เป็นก็คือเท่ากับใช่ไหม 5% ก็คือ 5 ส่วนร้อยของ C ก็คือคูณ C ใช่ไหมครับ ดังนั้น C นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 2,000 คูณกับ 100 นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย 5 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น C ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย หาร 5 ก็จะเหลือ 40,000 นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเขาถามหา a บวก b บวก c นะครับ ก็จะได้เป็น 41,090 หรือเป็นข้อคอควายนั่นเองนะครับผมไม่ได้ยากใช่ไหม นะครับ ข้อต่อมานะครับผมเขาบอกว่าบริษัทผงซักฟอกตั้งราคาผงซักฟอกไว้กล่องละ70 บาทนะครับเปรียบเสมือนว่าในกล่องเนี่ยติดราคาไว้เลยนะครับว่าเป็น70 บาททีนี้นะครับผมเขาให้ส่วนลดแก่ร้านค้าปลีก 30% นะครับที่เขาซื้อเนาะนะครับโดยที่เขาเนี่ยจะลดตามราคาที่เขาติดไว้นะครับดังนั้นมาหาดูก่อนนะครับว่าร้านค้านะครับได้รับ สินค้า ไป ในราคาเท่าไหร่ครับในราคาเขาบอกว่าลด 30% จากกล่องใช่ไหมครับดังนั้นเขาก็จะได้มาในส่วนของ70จาก100ใช่ไหมครับกับราคาอยู่ที่70 บาทนะครับ ตัดออกไปนะครับก็เหลือ77 49 บาท นะครับ49 บาทในที่นี้นะครับคือราคาที่ร้านค้าปลีกนะครับผมได้รับมาใน1กล่องเนาะทีนี้นะครับผมถ้าร้านค้าปลีกนะครับประกาศลดราคาผงซักฟอก 10% จากราคาหน้ากล่องนะครับก็มาดูว่านะครับผมลด นะครับผม 10% เนี่ยยังขาย อยู่เท่าไหร่นะครับผม ลด 10% แสดงว่าขายอยู่ที่90จาก100ใช่ไหมครับผมราคาที่ติดหน้ากล่องคือ70 บาทใช่ไหมครับก็ตัด0ตัด0ก็9คูณ7เป็น63 บาทนะครับเรานะครับจะเห็นว่าเขารับมาเพียงแค่49 บาทแต่เขาประกาศลดแล้วยังขายอยู่ที่63 บาทนะครับแสดงว่านะครับกำไรต่อกล่องเนี่ยเขาจะได้เท่าไหร่นะครับผม กำไรต่อกล่องนะครับผม อยู่ที่ ก็เอาราคาขายใช่ไหมครับลบกับราคาทุนนะครับ63ลบกับ49นะครับก็จะได้เท่าไหร่ได้14 บาท ต่อกล่องนั่นเองนะครับผมทีนี้เขาบอกว่าเขาขายอยู่ที่250กล่องนะครับดังนั้น กำไรทั้งหมด นะครับผมคิดเป็น แล้วก็เอาอะไรเอ่ยเอา25มาคูณกับ14ใช่ไหมครับผมแล้วค่อยไปทด0ทีหลังเนาะ4 5 20 4 2 8ทด2เป็น10นะครับเติม0 25บวกกันได้ 3,500 ใช่ไหมครับเพราะว่าเติม0อีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็ตอบ 3,500 บาทนั่นเองนะครับคือกำไรที่ร้านค้านี้จะได้นั่นเองเนาะนะครับเห็นไหมว่าก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมข้อนี้ก็อาจจะได้คิดซับซ้อนสัก 2-3 ขั้นตอนนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังได้คำตอบออกมานั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับเป็นข้อสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับผมก่อนที่อาทิตย์หน้านะครับเราจะมาเจอกันในเรื่องของโจทย์ O-NET นะครับของม.ต้นนั่นเองเนาะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเขาบอกว่าพ่อค้าประกาศลดสินค้าทุกชนิด 10% ของราคาที่ติดไว้ พ่อค้าต้องการขายกางเกงให้ได้กำไร 20% นะครับผม ให้ได้กำไรเนี่ยกำไร 20% เนาะเขาจึงติดราคากางเกงไว้ที่800 บาทนะครับผมทีนี้นะครับถ้าเขาต้องการกำไรอยู่ที่210 บาทล่ะครับเขาจะต้องขายในราคาเท่าไหร่หรือว่าต้องติดราคาไว้เท่าไหร่นั่นเองนะครับผมทีนี้มาดูก่อนนะครับผมอันดับแรกนะครับเขาบอกว่า นะครับเขาติดราคาไว้ที่800 บาทเนี่ยนอกจากที่เขาจะลด 10% แล้วเขายังได้กำไรอยู่ที่ 20% อีกด้วยใช่ไหมครับดังนั้นนะครับลดราคาไปเนี่ยนะครับลด 10% จะเหลือ เท่าไหร่ครับก็เหลือ90ส่วนกับ100ใช่ไหมครับคูณกับราคาสินค้าจริงๆนะครับก็จะได้ นะครับตัดศูนย์ออกไป2ตัว90คูณ8เป็น720 บาทนะครับผมทีนี้เขาบอกว่า720 บาทเนี่ยเขายังมีกำไรอยู่ตั้ง 20% นะครับดังนั้นก็ไปหาทุนนะครับไปหาทุน นะครับผมซึ่งเรานะครับจะทราบว่า720เนี่ยนะครับผม มันคือส่วนที่รวมกำไรไปแล้วใช่ไหมครับนั่นคือส่วน120ใช่ไหมครับทีนี้เราต้องการหาทุนทุนก็คือ100เต็มๆใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ตัดนะครับผม12หาร72ได้60นะครับผม คูณกับอีก10นี้ก็กลายเป็น600บาทนะครับผมดังนั้นนะครับเราจะได้ว่าทุนนะครับผมของกางเกงตัวนี้คือราคา600บาทนั่นเองนะครับทีนี้วิธีการเช็คคำตอบลองเช็คย้อนนะครับลองเอา600เนี่ยไปคูณกับอะไรเอ่ยคูณกับ120ใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนทุนคือ100เราก็จะได้ออกมาเป็น720บาทนั่นคือ720บาทเนี่ยได้กำไรจากการขายก็คือ 20% นั่นเองนะครับตามที่เราคิดไว้เนาะทีนี้นะครับเขาบอกว่าเขาต้องการขายให้ได้กำไร210บาทนะครับนะ กำไร210บาทนะครับดังนั้น จะต้องได้เงิน เท่าไหร่ครับก็600บวก210ก็ได้เป็น810บาทใช่ไหมครับเขาถึงจะได้กำไรตามนี้แต่ทีนี้ครับผมในส่วนของ810บาทเนี่ยเขาจะต้องติดราคาเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าเขาต้องลด 10% อยู่แล้วใช่ไหมเขาบอกว่าลด 10% ทุกชนิดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของ810บาทเนี่ยนะครับมันเป็นเงินที่นะครับ ถูกหักหรือว่าถูกลดไปแล้ว 10% ใช่ไหมครับดังนั้นเรานะครับจะมาดูราคาที่เขาติดป้ายไว้ก่อนหักนะครับนั่นก็คือ100นั่นเองนะครับก็ตัดไปนะครับ999คูณ100ได้900บาทนะครับสุดท้าย900บาทนี่คือราคาที่เขาจะต้องติดไว้หน้าร้านนั่นเองนะครับนั่นก็คือข้อขอไข่เนาะนะครับในส่วนนี้ก็ลองเอาไปตรวจคำตอบดูได้นะครับผมว่าเราเนี่ยคิดถูกหรือเปล่านะครับหรือว่าเรานะครับผมเข้าใจถูกไหมนะครับเพราะว่าโจทย์พวกนี้นะครับผมโจทย์เราเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่เรานะครับสามารถที่จะคิดย้อนกลับหรือว่าคำนวณได้นะครับว่าสิ่งที่เราคิดมาทั้งหมดนี้ถูกต้องแล้วนะครับหรือว่าสิ่งที่เราคิดมาเนี่ยนะครับมีจุดไหนที่พลาดไปหรือมีจุดไหนที่ผิดไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปเช็คคำตอบดูนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องน่าจะขอลาไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมก็อาทิตย์หน้านะครับผมก็ยังจะเจอกันเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการเอาข้อสอบในปี 62 นะครับผมมาเฉลยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นคณิตศาสตร์ของน้องๆระดับม.ต้นนะครับ หรือว่าที่เราได้สอบกันในช่วงของม.3 นั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับแฟนเพจนี้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นี้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ